ครับ สวัสดีครับ มาพบกับช่องการยางประเทศไทยจังหวัดเลยนะครับ วันนี้ครบกำหนดแล้วนะครับ ก็คือเราเว้น ไว้2วันแล้วนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย เราจะมาเริ่ม เติมฮอร์โมนอีกรอบหนึ่งเพื่อเตรียมที่จะเจาะเข็มที่3ในวันถัดไปนะครับ คราวนี้วิธีการนะครับ วิธีการคือตัวกันกลับเนี่ยกันลมย้อนออกนะครับ ตัวนี้เราจะต้องถอดออกแล้วก็ตัวไซลิงเนี่ยเราจะต้องดันกลับเข้าไป ถอดออกนะครับ แล้วก็ ดันย้อนเข้าไปเลยนะครับ ดันย้อนเข้าไป ทุกครั้งเราจะต้องทำลักษณะนี้ แล้วก็ใส่ตัวกันกลับเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย ก็ใช้ฮอร์โมนครับ อัดเข้าไปโดยที่ จะใช้เวลาประมาณ 12 ถึง 24 ชั่วโมงนะครับ ปกติถ้าช่วงแรกๆเราจะใช้เวลาประมาณ 24 ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเกิด เอทิลีนทำงานได้เต็มที่แล้วในลำต้นมี เอทิลีน อยู่ข้างในแล้วนะครับ มันก็จะสามารถใช้เวลาประมาณ 12 ชั่วโมง แล้วก็สามารถทำงานได้แล้วนะครับ ใช้ไม่ได้
คิดว่าแบบนี้ก็เท่นะ จานโอ้พรีเมียม
วิธีการไม่ต้องดันเข้าไปแรงนะครับ ค่อยๆกด เพราะว่าถ้าดันแรงเนี่ยจะทำให้ตัวกระเปาะหรือว่าตัวไซลิงเนี่ยหลุดออกมานะครับ เพราะว่าแรงดันแก๊สมันมากนะครับ
โอ้เต็มแล้วอ่ะ
ต้นนี้เดี๋ยวเราตอนเจาะเราจะต้อง แกะออกนะครับ แกะออกอีก น่าจะล้นครับ รอบเข็มที่3ตัวนี้ก็หลุด <laughs> อีก12ชั่วโมงนะครับอีก12ชั่วโมงเราก็จะกลับมา เจาะกันอีกครั้งหนึ่งก็ หลังจากที่เราเจาะเข็ม2ไปแล้วนะครับประมาณ เว้นไว้2วันนะครับเราก็จะมาเริ่มอัดฮอร์โมนแล้วคราวนี้อีก12ชั่วโมงครับเราจะกลับมาเจาะในเข็มที่3หลังจากที่เราได้อัดฮอร์โมนครบ24ชั่วโมงแล้วครับวันนี้ เย็นวันนี้เราก็จะได้ มาเจาะนะครับเพื่อเอาผลผลิตน้ำยาง ในเข็มที่3นะครับ เข็มที่1เราเจาะด้านบนนี่นะครับ ส่วนเข็มที่2เราเจาะด้านล่างนะครับ ส่วนในเข็มที่3เนี่ยเราจะเจาะฝั่งด้านนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นต้นที่3นะครับ ซึ่ง การเจาะ เหมือนที่ บอกใน EP 1และ2นะครับแล้วก็ EP 3เนี่ยเรา ไม่จำเป็นต้องมีฝีมือนะครับ เจาะลักษณะของการเฉียงขึ้น ก็เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าพรุ่งนี้นะครับตอนเช้าเราจะมาหยอดกรด ผลผลิตน้ำยางจะออกมากแค่ไหน ต้นที่2ออกดีนะครับออกดี ไหลต่อเนื่อง ต้นที่2ออกอย่างต่อเนื่องนะครับ ข้อดีของระบบเจาะอย่างหนึ่งก็คือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้อง ทำงานกลางคืนนะครับเราสามารถทำงานกลางวันได้ ไม่ต้องเสี่ยงอันตรายจากสัตว์มีพิษทั้งหลายนะครับในช่วงเวลากลางคืนแล้วก็ลดแรงงานลดฝีมือ เราไม่จำเป็นต้องมีฝีมือ ในการกรีดยางนะครับแต่ว่าเราสามารถเอาผลผลิตน้ำยางได้โดยการเจาะครับร่วมกับการใช้ฮอร์โมนเอทิลีน ครับหลังจากที่เมื่อวานเรามา ทำการเจาะนะครับเจาะน้ำยางแล้วก็ เรามาดูกันวันนี้เช้านี้นะครับก็ น้ำยางนะครับที่เราเจาะทิ้งไว้เมื่อคืน ก็ออกใช้ได้ครับ ไหลต่อเนื่องมาประมาณ12ชั่วโมง แต่ต้นที่2นี้จะเป็นต้นที่ผลผลิตไม่ค่อยเยอะ ก็พอได้น้ำยางนะครับ เอทิลีนเริ่มทำงาน โดยที่ เช้านี้เราก็จะมากวนน้ำกรดนะครับเราจะมาหยอดกรดแล้วก็กวนน้ำกรดกันซึ่ง ตอนนี้ก็ยัง หยดอยู่ต่อเนื่องนะครับ ตัวนี้ออกเยอะครับประมาณครึ่งถ้วยครับ นี่ครับน้ำยางก็ยังหยด ไหลอยู่ต่อเนื่องนะครับ ซึ่งเช้านี้เราก็จะมา หยอดแล้วก็กวนน้ำกรด ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ เกือบ8 โมงครับเกือบ8 โมงเช้า โดยเราเนี่ยทดสอบโดยการเจาะ2หลอดนะครับเป็น2หลอดคู่โดยที่ระยะห่างของหลอดเนี่ย ห่างกันประมาณ1นิ้วนะครับห่างกันประมาณ1นิ้ว ก็ถือว่า ไม่แตกต่างครับ แตกต่างนิดหน่อยสำหรับ ผลผลิตที่ออกมาจากเข็มที่1และเข็มที่2ซึ่ง รอบนี้เป็นการเจาะเข็มที่3ก็ต้นยางเริ่มตอบสนองกับเอทิลีนแล้วครับ เช้านี้เราก็เริ่มมากวนน้ำกรดนะครับมากวนน้ำกรด ซึ่ง โอ้อุปกรณ์ ไม้คนก็ไม่มีนะครับเราไม่ได้เตรียมไว้ คราวนี้ หยอดกรดนะครับคนกวนน้ำกรดให้เข้ากันนะครับ โดยเราใช้เป็นกรดฟอร์มิก นี่ครับต้นนี้ถือว่าน้ำยางออกใช้ได้นะครับออกเยอะ เยอะพอสมควร ตัวนี้ก็ยังออกอยู่ต่อเนื่องนะครับ ก็หลังจากเจาะเข็มนี้เราก็จะพักไว้อีกประมาณ2วันนะครับแล้วก็เราจะมาเจาะเพิ่ม โดยที่ ในเข็มต่อไปเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องอัดเอทิลีนแล้วนะครับเพราะว่าเอทิลีนที่เราอัดไว้เนี่ย จะ มีระยะเวลาในการให้เอทิลีนทำงานเนี่ยอยู่ประมาณ2เข็มถึง3เข็มนะครับก็หลักๆแล้วนะปัจจุบันนี้เราใช้ประมาณ2เข็ม ก็จะทำให้ เราไม่จำเป็นต้องเติมเอทิลีนครับ เดี๋ยวอีก2วัน มาคอยติดตามนะครับทางช่อง การยางประเทศไทยจังหวัดเลย ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องการยางประเทศไทยจังหวัดเลยครับ การเจาะเอาผลผลิตน้ำยางร่วมกับการใช้ฮอร์โมนเอทิลีนเพื่อเพิ่มผลผลิตน้ำยาง ครับสวัสดีครับ